ค่ะทุกคนถีบจักรยาน ได้เทิงกล้ามท้องได้เทิง ขาตุ้ย กับขาแข้งนำนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายคลิปออกกำลังกายทุกคนเบิ่งนะคะเพราะว่าข่อย ตื่นแต่เช้านะคะ คันถีบจักรยานมันเป็นจักรยานเก่าจักรยานห่างเสียงมันดัง คันนั้นถีบแต่เดือกสิหลานสิตื่นนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปยามมื้อเช้านะคะ เวลาที่หลานมื้อนี้วันอาทิตย์นะคะแต่ว่าวันธรรมดาเวลาที่หลานไปโรงเรียนข่อยยังค่อยมาถีบจักรยานนะคะทุกคนแต่ว่าส่วนมากก็จะ ยกเวทนะคะยกน้ำหนัก ออกกำลังกายนะคะทุกคน ถ้ามื้อใดข่อยไปนอนอยู่บ้านอีแม่ข่อยก็จะแล่นนะคะ <laughs> ก็จะแล่นอ้อมนะคะหมาเห่าโคบโคบอยู่ทุกคนยามมื้อเช้าแต่เช้า ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาหาเสียงนะคะเพราะจะมีการเลือกตั้ง นายกอบต. แล้วก็สมาชิกอบต.นะคะทุกคน นั่นแหละ
ครั้งทุกแรงใจ โกตาเบอร์2เบอร์2เบอร์2นายสุภกรพงษ์พัฒน์เบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดตา
ทุกคนมื้อนี้ลมเย็นช่วยๆอยู่ ผักลูกชายข่อยหว่านไว้นะ ผักหอมป้อม ผักกาดน้อย ต้นหอม แล้วอีหยังกำลังจะงามค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ แปลงผักน้อยๆ แต่ว่าอันใหญ่ๆน่ะ เขาเฮ็ดอยู่ทุ่งนาพุ้นนะคะ ทุกคนเบิ่งต้นผักชีหอม หอมป้อมบ้านเฮานั่นแหละ นั่น ผักกาดขาวกระจ้อนนะคะ กำลังพองามๆ พอได้เก็บไปกินกับตำบักหุ่งนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือแปลงผักน้อยที่อยู่ในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือผักอีตู่ไทย ใบกะเพรานั่นแหละค่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นต้นบักนาวนะคะทุกคนนี่ เห็นบ่นี่ มันออกดอกแล้ว ก็จะเป็นหมากแล้วนะคะ พุ้นน่ะ ออกดอกหลายแล้วทุกคนนั่น นี่ พุ้นน่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ มื้อนี้ลูกชายข่อยบ่ทันได้ไปยามดางอยู่ บ่แม่นยามโต่งยามไซนะคะ ทุกคน ชุดม่วงนี่ก็เป็นของลูกสะใภ้ข่อยนั่นแหละ <laughs> ข่อยน่ะเก็บไว้หกชุดนะคะ นอกนั้นก็จะเอาไปให้หลานสาว ลูกของน้องสาวนะคะ เขาก็ทำคลิปออกกำลังกายคือกันนะคะ เขาอยู่กรุงเทพฯ ก็จะมาปีใหม่เนี่ยค่ะ คือลูกสะใภ้ข่อยนะเป็นโค้ชสอนออกกำลังกายในช่อง YouTube แล้วก็ในช่อง TikTok แล้วก็ในช่อง Facebook ซี้นะคะ แล้วก็ขายออนไลน์บุตรพีผลิตภัณฑ์ บุตรพีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีหุ่นดีนะคะ ก็ใส่ของบุตรพีนะคะทุกคน ตอนนี้ข่อยก็ใส่คือกัน ตัวที่ข่อยใส่นะก็จะเป็นที่มีการควบคุมความไขมันในเลือดพร้อม แล้วก็อิหยังก็กรดไหลย้อนนำนะคะ นั่นแหละ แล้วก็กาแฟกับโปรตีนนำนะคะ สี่อย่างที่ข่อยใส่ผลิตภัณฑ์บุตรพีนำลูกสะใภ้ข่อยนะคะ แต่ว่าข่อยก็กินยาของหมอคือกันยามเช้า หลังอาหาร แล้วก็ยามมื้อแลงก่อนนอนจั่งซี้นะคะ เป็นยาละลายลิ่มเลือด แล้วก็ยาควบคุมไขมันในเลือดจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็ออกกำลังกายไปนำนะคะ ตั้งแต่ข่อยน่ะมาอยู่ บ้านแต่ข่อยมาเมืองไทย ข่อยนะก็ไม่ได้ปวดหัวบ่ได้วินหัวบ่ได้เวียนหัวอีกเลยนะคะทุกคน นั่นแหละก็ยาหมอน่ะก็ถือว่าดีมากเลย เพราะว่ามา3มื้อมื้อวันจันทร์ก็ไปหาหมออยู่ที่อำเภอใกล้บ้าน แล้วหมออยู่ที่อำเภอใกล้บ้านก็เขียนใบส่งตัวให้ข่อยไป อำเภอชุมแพนะคะโรงพยาบาลชุมแพก็ได้ยา ละลายลิ่มเลือดกับ ควบคุมความมัน ควบคุมไขมันในเส้นเลือดนะคะ นั่นแหละก็เอามากินกับ ยากับอาหารเสริมของลูกสะใภ้นำนะคะนั่นแหละก็ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคบ่มีการวิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็ บ่ชามือชาเท้านะคะ ตั้งแต่มาอยู่บ้านก็3อาทิตย์3อาทิตย์กับอีก2มื้อนะคะ แป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าใด21แล้วนะคะ อีก9มื้อก็จะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะ ทุกคนมาหันมาดูแลออกกำลังกายรักษาสุขภาพนะคะ ในวัยช่วงนี้คือ50อัพนี่ โรคที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือโรคสโตรกนะคะ สโตรกก็หมายถึง เส้นเลือดในสมองแตกจั่งซี้นะคะทุกคนถ้าผู้ใดมีความดันสูงจั่งซี้แฮ่งจะ มีความเสี่ยงสูงสำหรับที่จะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ สำหรับข้อยความดันข้อยก็บ่ทันได้สูงนะคะ ทุกคนก็ นิดนิดหน่อยนะคะ แต่ข้อยก็พยายามที่จะ ทานอาหารที่บ่มีไขมันเพื่อ ลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็จะบ่ค่อยกินเนื้อแดงนะคะ ก็จะกินปลา นะคะ จะเน้นปลาผักจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ มาค่ะทุกคนเฮามาอาหารมาดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อร่างกายเฮานะจะได้ปลอดโรคนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะข้อยจะเป็นโรคสมองตีบเส้นเลือดตีบในสมอง แต่ว่าถ้าเฮาน่ะดูแลสุขภาพควบคุม ไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอข้อยก็คิดว่า โรคนี้จะหายได้นะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่แบบว่าก็บ่หายดอกค่ะ เพียงแต่ว่าก็บ่กำเริบบ่เป็นอีกนะคะ นั่นแหละข้อยก็ จะพยายามที่จะ ดูแลสุขภาพบ่ให้โรคนี้กลับมาเป็นนะคะ เพราะเป็นแล้วนะมันเป็นโรคที่คนรอบข้างเราจะต้องเดือดร้อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือติดเตียงอิหยังซี้นะคะ คนรอบข้าง ก็จะลำบากกับเรานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาหันมาดูแลสุขภาพนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ค่ะคลิปนี้ก็ มาทักทายยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ 7 โมงเช้านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะคะทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย